สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้นะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 7 เดือน กรกฎาคม 2567 นะครับผมมีในส่วนของ mix นะครับเป็น mix อนาล็อกยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับแท้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เลยหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกทางช่องทาง YouTube นะครับได้รับชมกันนะครับก็จะลงในส่วนของ Facebook ไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับเผื่อท่านไหนพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้ขออนุญาตในส่วนของรีวิวในส่วนของYouTube นะครับให้พี่ๆสมาชิก FC ทาง YouTube ได้รับชมกันนะครับเป็น mix อนาล็อก 12 ช่องนะครับก็ถือว่าเป็น mix Yamaha แท้นะครับตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับ เป็นเอฟเฟกของ SPX นะครับสำหรับตัวนี้แท้นะครับท่านที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้สภาพมาพร้อมกล่องพร้อมอุปกรณ์ครบคู่มือครบนะครับสำหรับตัวนี้สภาพ 90 ผมให้ไปเลย 97% นะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านที่ยังมองหา mix แท้นะครับเป็นตัว ยามาฮ่ารุ่น MG 12XU นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ MG 12XU นะครับใช้งานปกตินะครับทุกช่องนะครับตัวนี้เป็น สไลด์จะเป็นลักษณะ fader นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมี ในส่วนของ แจ็คไมค์นะครับเป็น jack phone นะครับตัวนี้เป็น สัญญาณไมค์นะครับมีให้มาถึง4ช่องนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเสียบ jack phone ก็ได้เป็น XLR ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็น mix อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับเอฟเฟกต์หวานๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหามี gain <coughs> นะครับสำหรับตัวนี้ผม gain คอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็จะเป็น high mid low นะครับในส่วนของ EQ นะครับปรับ EQ ได้นะครับตัวนี้ให้ออกมาถึง2ออกนะครับพร้อมเอฟเฟกต์สีขาวนะครับตัวนี้เป็นตัวเอฟเฟกต์นะครับท่านที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับตัวนี้ในราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับตัวนี้สภาพใหม่นะครับซื้อมือหนึ่งก็อยู่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ mix ยามาฮ่านะครับเดี๋ยวให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับ made in มาเลเซียนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ภาพสวยนะครับมีบาร์โค้ด number ครบนะครับท่านที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ 095-224-6497 ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ในส่วนของโลโก้นะครับยามาฮ่านะครับตัวนี้พร้อมกล่องนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับว่าไม่เป็นในส่วนของสินค้าอื่นนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass ตู้เสียงกลางนะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวาเทคนะครับ WTV 181นะครับเป็นตู้ 21 นิ้วนะครับ เสียงกลาง WSS นะครับผมยังอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับของ วันอาทิตย์ที่7นะครับวันหยุดนะครับท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะครับไม่ได้ไปไหนก็แวะเข้ามาเลือกชมเข้ามาฟังน้ำเสียงได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทับ i 6000นะครับผมทับ i 6000 25,000 บาทนะครับ9004นะครับตัวนี้ 27,500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตู้ W นะครับ W ตัวนี้ มา2ใบนะครับเมื่อวาน ตู้ W นะครับ เป็น W 18 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ เผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้เป็น W90 นะครับมีเข้ามา2ใบนะครับ W90 เป็น W 18 นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นตู้ 18 นิ้วท่านไหนที่ยังมองหา W90 นะครับ2ใบนะครับราคาถูกๆนะครับตัวนี้นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับขอบเหล็กนะครับสาสีระเบิด นะครับผมสาสีระเบิดนะครับสีเดิมๆนะครับตัวนี้ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับตัวนี้ไม่มีหูจับนะครับผมหูจับไม่มีมานะก็จะมีในส่วนของ ฟิลเตอร์นะครับตะแกรง เหล็กนะครับตัวนี้ตะแกรงเหล็ก มี pot ให้1 pot นะครับต่อใบนะครับท่านที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นตู้ BV 21 นิ้วนะครับของ Techcom ยังอยู่นะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตู้ BV นะครับตัวนี้ จัดไปวันนี้นะครับเฉพาะคลิปนี้นะครับใบละ 1,900 บาทนะครับลดไปที่100 บาทไม่รวมจัดส่งนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับท่านไหนที่ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้โทรสอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ